สวัสดีค่ะ คลิปนี้เราก็เอาวิวสวยๆของริมฝั่งแม่น้ำโขงมาฝากนะคะ ส่วนมากเขาก็จะปลูกพืชริมโขงเป็นกล้วยกันค่ะ พอน้ำลดก็จะมองเห็นเป็นเกาะเป็นแก่งนะคะ ค่ะ พื้นที่ส่วนมากก็จะเพาะปลูกค่ะ เป็นต้นกล้วยนะคะ เยอะค่ะพื้นที่แถวนี้นะคะ เราก็เก็บบรรยากาศริมฝั่งโขงขณะที่เรากำลังเดินทางไปเที่ยวมาฝากทุกคนนะคะ ก็จะมีสลับกับพื้นที่ท้องนาหลังเก็บเกี่ยวแล้วนะคะ เนี่ยค่ะ ก็จะมองเห็นภูเขาของฝั่งประเทศลาวนะคะ คือใกล้กันมากเลยค่ะ แล้วก็ริมฝั่งของประเทศไทยก็จะมีการเพาะปลูกพืชหลายอย่างค่ะ ไม่ว่าจะเป็นพวกผักนะคะ พวกพริกมีหลายอย่างเลยค่ะ ภูเขาสวยงามมากเลยนะคะ มีแม่น้ำโขงกั้นตรงกลางค่ะ ตอนที่เรามาเที่ยวมันก็เป็นช่วงหน้าแล้งนะคะ น้ำก็จะลดลงไปแล้วค่ะ เนี่ยค่ะ บรรยากาศก็ดูสบายนะคะ สดชื่นค่ะ เพราะว่ามันติดริมฝั่งนะคะ ก็จะมีแถวนี้เขาจะปลูกเป็นกล้วยขายใบกันเยอะนะคะ เนี่ยค่ะ ส่วนมากก็จะเป็นป่ากล้วยแบบนี้เลยค่ะ แต่ว่าน้ำมันลดลงไปเยอะแล้วนะคะ ก็จะมองเห็นเป็นเกาะเป็นแก่งค่ะ แล้วก็มองเห็นภูเขาของประเทศลาวด้วยนะคะ สวยงามไปอีกแบบค่ะ ส่วนหน้าฝนน้ำก็จะขึ้นมาเยอะหน่อยนะคะ เราก็เก็บวิวสวยๆ บรรยากาศสวยๆ ของริมฝั่งแม่น้ำโขงมาฝากทุกคนนะคะ สดชื่นมากเลยค่ะ สวยงามนะคะ เป็นแบบธรรมชาติต่างจังหวัดค่ะ ติดริมของแม่น้ำโขงนะคะ กันระหว่างประเทศไทยกับประเทศลาวค่ะ คลิปนี้ก็ไปแล้วค่ะ บ๊ายบายค่ะ